สวัสดีค่ะ โค้ชสิตามาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้โค้ชมาเร็วนะคะ มาพาพวกเราทุกคนนะคะมาอยู่ห้างแจ๊สนะคะ เป็นห้างที่โค้ชว่าเชื่อมต่อกับพลังจักรวาลได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ เออ เห็นไหม เห็นปลาคาร์ฟไหมคะ มาเลยค่ะนะคะ วันนี้กับหนึ่งเทคนิคนะคะหนึ่งเคล็ดลับนะที่จะทำให้คุณเนี่ยสร้างความเป็นไปได้ใหม่ๆได้เสมอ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 เลยเออ โค้ชพาพวกเราทุกคนนะคะมาจูนกับจักรวาลนะคะ นี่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 ดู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 เออดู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  อ่าด้านหลังนะคะจะเป็นเสียงน้ำตกนะคะ เสียงสวรรค์มากมายเลยนะ มีบ่อปลาด้วย เออ เอาสินะ บางครั้งนะคะบางคนเนี่ยก็อดที่จะเขาเรียกว่าอะไร รู้สึกเฟลนะ รู้สึกเสียใจ รู้สึก ทำไมมันไม่เป็นอย่างที่หวังวะ อย่างเงี้ยนะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ที่ปัจจัยที่มันมารุมล้อมทำให้เรารู้สึกว่า อะไรวะ ตั้งเป้าไว้ทำไมคนอื่นทำได้ฉันทำไม่ได้นะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มาบั่นทอนหัวใจของคุณเนี่ยโค้ชบอกเลยนะคะ วิธีการที่คุณจะสร้างความเป็นไปได้ใหม่ๆเนี่ยมันเกิดจากหนึ่งเทคนิคง่ายๆแค่นี้เองค่ะ คุณก็สามารถนะคะที่จะสร้างความเป็นไปได้ใหม่ๆ เรื่องราวใหม่ๆดึงดูดเรื่องราวใหม่ๆ ได้ตลอดตลอดนะจ๊ะ ได้ตลอดตลอดเลย อ่า สบายเนาะ คุณได้ยินเสียงน้ำไหม เออ คือสบายมากนะคะ เบาสบายมาก ปล่อยใจนะคะ ไปกับความรู้สึกอิ่มเต็ม เออ ไปกับทุกสรรพสิ่งรอบๆตัวคุณนะ เออ ไม่ว่าวันนี้นะคะ อะไรที่คุณตั้งเป้า ตั้งหวังแล้วมันไม่เป็นไปตามหวังนะคะ หยุดค่ะ หยุดความคิดนะคะ ที่ว่าเฮ้ยทำไมมันไม่ได้ วิตกกังวลและก็หาข้อสงสัยในสิ่งที่คุณแก้ไขไม่ได้แล้วนะคะ แต่วันนี้สิ่งที่โค้ชจะบอกคุณนะคะ ให้คุณอิ่มเอมใจกับสิ่งรอบตัวค่ะ คุณเห็นสิ่งรอบตัวไหม เออ นะ คุณเห็นสิ่งรอบตัวไหม เห็นไหม นะ วันนี้โค้ชมาเชื่อมพาคุณมาเชื่อมต่อกับจักรวาลเลยนะคะ โค้ชเชื่อว่าวันนี้นะคะ เป็นวันที่หลายๆคนนะ ให้ความสำคัญไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือเราเป็นลูกเองนะคะ ก็นะ วันเด็กทั้งทีเราก็ต้องทำตัวเด็กๆไง เห็นโค้ชใส่ไหม โดนันดัก โดนันดัก มีโบเห็นไหม เออ นะคะ และนั่นนะคะ ก็คือหนึ่งนะ หนึ่งเทคนิคนะ หรือหนึ่ง หนึ่งเคล็ดลับนะคะ ที่คุณจะสร้างความเป็นไปได้ใหม่ๆได้ตลอดเวลานะคะ วันนี้นะคะ ไม่ต้อง โค้ชจะพูดว่ายังไง หยุดนะคะ หยุดเอาเป้าหมายมาทำร้ายตัวเองบางคนนะคะ ตั้งเป้าหมายใหญ่ พอมันไม่ถึงไม่กล้าฝันต่อนะคะ มันไม่ใช่ค่ะ วันนี้นะคะมะม่วงสุกไม่พร้อมกันค่ะตราบใดที่คุณเรียนรู้การใช้กฎของเจ้าจักรวาลนะคะ เมื่อนั้นแหละค่ะ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละค่ะ คุณไม่ต้องไปกังวล ตั้งเป้าแล้วไม่ได้ตั้งใหม่ค่ะ ตั้งมันเลขเดิมแหละค่ะ แล้ววันหนึ่งนะคุณต้องได้อย่างแน่นอนนะโค้ชเชื่อสุดจิตสุดใจแบบนั้นนะคะ แล้วมันก็ออกมาเป็นผลลัพธ์ให้คุณเห็นอย่างที่โค้ชได้เอาหลักฐานมาให้พวกคุณดูเยอะแยะนะคะ วันนี้นะโค้ชเป็นกำลังใจให้ทุกคน และโค้ชเชื่อว่าเมื่อไหร่ที่คุณอยู่ในโฟล์เมื่อไหร่ที่คุณอยู่กับโค้ชนะคะ เมื่อนั้นนะคะ ยังไงคุณก็ต้องบินขึ้นอ่ะ เออ ยังไงโค้ชก็พาคุณบินขึ้นแน่นอนนะคะ ลูกศิษย์ของโค้ชทุกคนนะคะ ต้องได้ดีนะมากๆด้วยนะคะ ใครเชื่อโค้ชนะคะ โค้ชการันตีว่าชีวิตพวกคุณดีขึ้นทุกวันเลยค่ะ คุณมีความสุขนะคะ กับสิ่งรอบตัว คุณมีความสุขกับร่างกายคุณ คุณมีความสุขกับครอบครัวคุณ คุณมีความสุขกับการกินอาหารของคุณ คุณมีความสุขกับการนั่งรถของคุณ คุณมีความสุขที่คุณได้ตื่นมาหายใจในทุกๆวันเห็นไหม อากาศดีคุณเห็นไหมนะคะ และนี่นะคะคือหนึ่งเทคนิคนะที่โค้ชจะบอกคุณนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ทุกครั้งนะคะที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันไม่เป็นตามเป้าหมาย หรือตั้งเป้าหมายแล้วทำไมไม่ได้อย่างโค้ชวะทำไมไปลองเล่นแบบโค้ชแล้วมันเสีย คุณไม่ต้องเสียใจค่ะนะ วันนี้คุณอาจจะยังจูนกับจักรวาลไม่ติดค่ะ เหมือนกันค่ะ วันนี้เราได้ยินเพลงชาติครั้งแรก หรือเราฝึกอ่านกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายหรือหัดเขียนในครั้งแรก เราไม่เก่งหรอกค่ะ เราไม่สามารถทำได้ทันทีหรอกค่ะ แต่เมื่อไหร่ที่คุณนะคะ ฝึกซ้อม ฝึกซ้อมและฝึกซ้อมเมื่อนั้นนะคะ คุณจะมีพลัง คุณจะมีทักษะค่ะ คุณจะมี ความชำนิชำนาญค่ะ คุณจะมีความเป็นมืออาชีพค่ะ ในการที่คุณนะคะ จะสามารถใช้เจ้ากฎจักรวาลได้แบบง่ายดายในทุกๆสรรพสิ่งค่ะ เออ วันนี้นะคะ เคล็ดลับที่โค้ชจะให้คุณนะในการสร้างความเป็นไปได้ใหม่ๆนะคะ มันตรงกับวันวันนี้เลยค่ะ ก็คือวันเด็กนั่นเองนะคะ สิ่งที่จะทำให้คุณ เกิดความเป็นไปได้ใหม่ๆได้เสมอๆนะคะ คุณต้องย้อนกลับไปตอนที่คุณอายุ ห้าขวบค่ะ ห้าขวบค่ะ คุณต้องเสมือนว่าตอนนี้คุณห้าขวบ คุณเห็นโค้ชไหมคะ โค้ชห้าขวบอยู่ค่ะคุณ <laughs> โค้ชกำลังสร้างความเป็นไปได้ใหม่ๆค่ะ โค้ชพาตัวเองนะคะ มาอยู่กับบรรยากาศ คุณได้ยินเสียงเพลงที่ห้างไหมคะ เขาเปิดเพลงคลาสสิกคุณเห็นไหมคะ คุณต้องกลับมาค่ะ เสมือนว่าคุณเนี่ยอายุห้าขวบ ตอนห้าขวบคุณว่าคุณเป็นยังไงคะ พลังงานของคุณ โอ้โห ไม่มีหมดค่ะคุณ เล่นเช้ายันมืดเช้ายังมืดไม่มีเหนื่อยค่ะ ใช่ไหม สนุกหัวเราะค่ะ แม่พูดผิดก็ขำค่ะ คุณพูดผิดคุณก็ขำค่ะ เออ คุณสนุกกับทุกสรรพสิ่งรอบตัวคุณเลย เออ ตอนห้าขวบคุณก็จะมีความฝันใช่ไหมคะ ฝันอยากเป็นหมอ อยากเป็นพยาบาล อยากเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง ในหัวของคุณเนี่ย มันมีแต่ความเป็นไปได้เต็มไปหมดเลย คุณว่าจริงไหม เมื่อคุณต้องการที่คุณนะจะสร้างความเป็นไปได้ใหม่ๆนะบนเป้าหมายเดิมที่เราตั้งให้คุณเสมือนว่าคุณเนี่ยกลับไปเป็นเด็กห้าขวบอีกครั้งนะคะขอบคุณนะเจ้าเด็กห้าขวบคนนี้เออที่โตมาด้วยความสดใส ขอบคุณนะที่พาฉันมาอยู่ในแดนบวกนะได้มาเจอโค้ชสิตาขอบคุณร่างกายนะที่ยังหายใจอยู่ขอบคุณนะว่าความเป็นไปได้ใหม่ๆเนี่ยตอกย้ำให้ฉันรู้ว่าเป้าหมายฉันยังไงก็ถึงแน่นอนอะไรที่ฉันคิดจะทำฉันทำได้อย่างแน่นอนแต่เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น อยากให้รู้ว่าจักรวาลอยู่ข้างเราทุกคนนะคะคุณกลับไปเป็นเด็กห้าขวบค่ะคุณใช้จินตนาการของเด็กห้าขวบในการเขียนเป้าหมายของคุณในการรู้สึกกับเป้าหมายของคุณแม้คุณไม่ได้เมื่อสองวันก่อนแต่คุณจะรู้หรือเปล่าคะว่าพรุ่งนี้คุณอาจจะได้ก็ได้บรืนบเรื่องหรือเดือนหน้าหรือปีหน้ามันไม่มีคำว่าช้าเกินไปหรอกค่ะตราบใดที่ตัวคุณรักษาตัวคุณอยู่ในแดนบวกและมีความรู้สึกเสมือนว่าคุณเนี่ยมีเจ้าเด็กน้อยห้าขวบอยู่ในร่างกายคุณตลอดเวลาเขาอยู่กับคุณตลอดเวลานะเจ้าเด็กคนนั้นไม่ได้หายไปเลยเพียงแต่คุณไม่เรียกเขามาคุณไม่เคยบอกเขาว่าขอบคุณนะที่อยู่กับเรามา ตั้งหลายปีแล้ว ขอโทษนะที่ไม่ตามใจเธอเลยกักขังเธอตลอดไม่เคยปล่อยให้เธอกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งขอโทษด้วยนะตอนนี้รู้แล้วว่าเธออยู่กับฉันเจ้าสีตาน้อยเจ้าสีตาน้อยผู้ร่าเริง เจ้าสีตาน้อยผู้ให้เออเจ้าสีตาน้อยยิ้มแย้มแจ่มใส เจ้าสีตาน้อยผู้มีความสนุกเออเจ้าสีตาน้อยผู้มีความคิด ว้าวระดับโลกไปเลย <laughs> เจ้าสีตาน้อยเนี่ยอยู่กับโค้ชมาตั้งแต่เด็กนะคะแต่โค้ชก็ไม่เคยเรียกเขามาเลยค่ะมักจะเรียกแต่เจ้าสีตาผู้ใหญ่นี่แหละนะเข้ม ถึงถังตึงตังสวมการเป็นผู้ใหญ่ค่ะแต่คุณรู้หรือเปล่าคะว่าในจิตใจของคุณลึกๆเนี่ยพวกคุณทุกคนล้วนเป็นเด็กห้าขวบค่ะ จงเปิดประตูบานนั้นออกมานะคะเรียกเด็กห้าขวบคุณที่เขานั่งก้มหน้าร้องไห้อยู่ ว่าคุณเนี่ยไม่เห็นเขาแล้วคุณไม่รักเขาแล้ว คุณจงเรียกเขาสะกิดเขาด้วยหัวใจของคุณ ว่าฉันขอโทษนะ ขอโทษนะ ออกมาเถอะฉันรู้แล้วว่าเธออยู่กับฉัน เมื่อนั้นนะคะเจ้าเด็กห้าขวบของคุณเขาจะออกมาทรงพลัง นี่คนพูดไปคนน้ำตาซึมนะ <laughs> อ่ะ เมื่อนั้นนะคะเจ้าเด็กห้าขวบของคุณเขาจะออกมาทรงพลังนะเขาจะออกมาสร้างเขาจะออกมาแผงฤทธิ์แผงเดชค่ะเหมือนตอนที่คุณห้าขวบไงคุณจำได้ใช่ไหมเออคุณจำได้นะ ร่างกายคุณตอนนี้ถ้าคุณทำไปพร้อมกับโค้ชคุณจะรู้สึกเลือดลมมันสูบฉีดค่ะคุณรู้สึกมี energy ค่ะแบบบอกไม่ถูกคุณว่าจริงไหม จริงไหม เสียงเพลงได้ฟีลลิ่งมากน้ำตาซึม เห็นไหม คุณได้ยินเพลงอะไรไหม เพลงอะไรคะ แคนนอนโอ้ย เห็นไหมว่าเรามาอยู่ในสวนของจักรวาล เฮ้ย ไม่ได้บอก อุ้ยขนลุกเห็นไหมเขาไม่ได้บอกให้เขาเปิดแคนนอนนะ แต่นี่แหละค่ะ คุณเห็นไหมว่าเราทุกคนอยู่ในโฟลว์ของจักรวาลพร้อมกันเลย คุณเปิดรับเจ้าเด็กห้าขวบของคุณออกมาแล้ว สวรรค์ส่งเพลงแคนนอนมายืนยันค่ะ ว่าคุณเปิดรับเด็กห้าขวบของคุณแล้ว ความเป็นไปได้ของพวกคุณใหม่ๆกำลังเกิดขึ้นค่ะ คุณจะเอาเป้าหมายเดิมตั้ง หรือจะตั้งเป้าหมายใหม่ให้ใหญ่กว่าเดิม อะไรก็ได้ที่คุณอยากได้ค่ะ ไม่มีข้อแม้ เห็นยัง เห็นยัง เฮ้ย สุดยอดเลย เห็นไหม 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 ว้าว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  เนาะ <laughs> อ่า โค้ชดีใจกับทุกคนมากเลยนะ ไปเรียกเด็กห้าขวบนะคะ ไปเรียกเด็กห้าขวบของคุณออกมา เจ้าเด็กห้าขวบผู้ร่าเริง เจ้าเด็กห้าขวบผู้เห็นความเป็นไปได้นะ ทำอะไรก็ทำด้วยความสนุกอย่างเดียวหัวเราะ หกล้มก็หัวเราะ ร้องไห้ก็ร้องแป๊บเดียว ปาดน้ำตาแล้วก็หัวเราะต่อนะ นี่คือเด็กห้าขวบค่ะ คุณจงเป็นเด็กห้าขวบคนนั้นนะคะ ในวันเด็กวันนี้และทุกๆครั้งเมื่อคุณล้มลง คุณจงปาดน้ำตาแล้วกลับมาหัวเราะว่า เจ้าเด็กห้าขวบเนี่ยมันซนจริงๆ โอเคไหมซนจริงๆนะ แต่รักเขาเอ็นดูเขานะคะ เพราะเขาอยู่กับคุณมา ในขณะที่คนอื่นเขาไปจากคุณหรือบางคนเนี่ยเขาไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวคุณ แต่เจ้าเด็กห้าขวบเขาโอบกอดคุณไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงไหนของชีวิต เมื่อคุณดีเขากระโดดดีใจยิ่งกว่าคุณค่ะ เมื่อคุณเศร้าใจเขาเศร้าใจยิ่งกว่าคุณค่ะ จงขอบคุณเขาที่เขาอยู่กับคุณจนวันนี้นะคะ โอเคไหม เออ โค้ชขอบคุณทุกคนนะคะที่มาส่งพลังแห่งความสุขกันในวันเด็กแห่งชาตินะพวกเราทุกคนก็มีเด็กอยู่ในตัวเราอยู่แล้วค่ะ ที่สำคัญเราหน้าเด็กด้วยค่ะคุณเออ คิดให้น้อย สนุกให้มาก คิดให้น้อย สนุกให้มากค่ะ โลกนี้นะมีเป็นโลกแห่งความเป็นไปได้ค่ะ เป็นโลกแห่งความสุข และเป็นโลกแห่งความสนุกของพวกเราทุกคนนะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม รักคุณทุกคนนะคะ